โอ้โห เรียนเชิญเลยครับผมช่วงนี้คนสวยด้านล่างนะครับผม หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อขุนแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปหาดกอดใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ทราบไว้จะเป็นของใครชายใดโชคดี มา ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลจากป้ายวนด้วยแล้วกันนะครับผม อยากเป็นอะไรต้องใส่ร่างกายบอกผมแนบให้ตรงนุ่มนมอยากสุขถึงก็คงสุดเท สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีด้วยจนล้นคนดีแต่ก็สักทีไม่ลืมพระคุณ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า ต่อเนื่องกันเลยครับผมในช่วงนี้วอนลมฝากรักนะฮะ ไปเฮ้เฮ้เฮ้ยาวมา เฮ้
ยาม พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักนั้นก็นั้นที่รันจวนก่อนเราอยู่ด้วยกันเคยสุขใจฝันชื่นเชยชวนหากจะสุดคำควรหนาวลมก็หวนกลับไปกัน คำว่ารักมันฉันยังคงจำ รักรักรักเคยฝากคำมาเจ้านั้น แต่บางคำไม่จดไม่จำช้ำใจ พัน
ไว้ฉันคิดว่าที่รักแก่กันมันอ่อน
วอนลมใจพารักของข้าคืนจำคนเปืนนอนสะเอินนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังพา พาใจปวดปั่น หนาวหนาวหนาวจากก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกเป่าลมเคยสุขสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกลางนอนเดียวดายเจ้าเหมือน ใจ
เฮ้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  เฮ้
วอนลม จากพากูรักทุกคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นน้ำสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมริมทางควรแพ้จึงควรปัน มา มา ฉันเพียงนอนอกต้องมาลงเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์
ใจรักนอนก็นอนเดียวดาย
จงเอ็นดู
ไป ไปไว้ไปไว้
ใจฟ้า ลง
ไปกันต่อในจังหวะสามชาติกันบ้างนะครับผมในช่วงนี้อยู่กับน้องเป้ยต่อเนื่องกันเลยฮะ ยาวไป
จะเอายังไงกับหนู จะเลี้ยงดูหรือเปล่า ให้บอกมาเบาๆป้าจะเอายังไงหนูยังไม่มีแฟนไม่หวงแหนคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียวแทนจะเกี่ยวหัวใจคงเสียรุ่นตาแม่ไม่ว่าอะไรคนแก่มีไฟแถมยังใจดี จะเอายังไงกับหนู อยากเลี้ยงดูไหมเอ่ย แม่หนูยังไม่เคยได้เคยมั่งมีบ้านไม่ร่ำไม่รวยแต่หุ่นสวยเป็นต่อป้าจ๋าอย่ารีรอรีบมาขอเสียทีหมดทำลีลาเที่ยวดูท่าดูทีเชื่อใจหน่อยสิหนูไม่มีเล่ห์ รักจึงบอกหนูไม่หลอกป้าแน่ถึงป้าจะแก่หนูก็ไม่แคร์อะไร รักคนแก่มีแต่อุ่นใจ ข้าวของนอกกายป้าให้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ไม่ไว้ใจ หรือไรจึงไม่คุยกัน จะลองใจหรือไงกันนั้น ทั้งที่ป้าเคยมาถึงบ้านคบหามานานไม่เคยถามสักอย่าง อยากเลี้ยงดูไหมเอ่ย
เฮ้ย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 เชิญเชิญ โอ้โหเจ๊เก่งนี่สุดยอดจริงๆเลย ยกไว้แล้วกันนะครับผมมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยขอบคุณที่ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่าฮะ
ข้างล่างน่ารักมากเลย
อ่า
สุดยอดจริงๆเลย
วัยกำลังน่ารัก
จึงบอกหนูไม่ละมาแน่ถึงป้าจะแก่น้องก็ไม่แคร์อะไร รักคนแก่มีแค่อุ่นใจ ข้างของนอกกายป้าให้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ ไม่ไว้ใจ หรือไรจึงไม่คุยกัน จะลองใจถึงไหนกันนั้น ทั้งที่ป้าเคยมาถึงบ้านก็หามานานไม่เคยพาสักการ จะเอายังไงกับหนู พูดให้รู้เรื่องก่อน ใจนี่นะเราร้อนนอนไม่หมอนรำไป ฟันให้รังโดงป้าจ๋าอย่าขี้โกงให้หนูหลงทางไป ไหนๆกับป้าเพื่อนอิจฉากันใหญ่คนแก่มีไฟแถมจริงใจ
โอ้โหหนูจ๋า มีผัวหรือยังจ๊ะ ต่อเนื่องเลยครับผมมาเชือกนี้อ่ะสามชาติเชือกยาวไปครับผม เฮ้ย ช้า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 มา
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มากีดกัน เขานั้นคงแลกใจเมื่อนั่งหลับไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันคอยห่าง ไปได้ดีมีใครหล่อนสาวชาวนา คนซื้อ ได้เจอคนเล็กแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ไหนไม่รู้ทิ้งให้สาวงานอนน้ำตาสวงคนซื้อที่รวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่ารักตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนเรียนใจคน มาลุกลัง ว่า
ช่วงนี้พร้อมกันพร้อมกัน
ได้เจอคนเล็กแดงปากแดงแก้มแดงที่ไหนไม่รู้ทิ้งให้สาวงานอนน้ำตาสวงคนซื้อที่รวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน
ช้าช้าช้า
นึกไว้แล้วแล้วเชียว คำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยว
โอ้โห
ลวงให้เรามองมนเรียกแจ้งคน เขาลืมกัน
ต่อเนื่องกันเลยครับผมในช่วงนี้อ่ะหัวใครกันร้องยาวยาวเว้ย และช่างเถิดคนงามเพราะไฟตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา ความตาละมองหน้าทำไม ลืมได้ลืมไป ลืมไปและลืมได้ก็เจอพี่จน หัวใจกินเริ่มยังต้องโกบอกว่าโต อาหูไว้อายุไว้มาเฮ้ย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  ละนอนกับละคนละเตียงอันหน้า คนไหนละจะบ่นว่าเหม็น กอดคนดีพี่เย็นเนื้อเย็นละใจเต้นตาโต อาชื่นอกละชื่นใจ ชื่นใจละผัวไม่เป็นโก ตกเย็นนะเป็นนั้นเป็นทองโตอย่างนี้คือพี่ชาวนา อายาวไว้มาเฮ้ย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  อาไม่โกใครละไกลลงน้องคงละไม่ให้เต็มท้อง ว่ายไปตามน้ำคลองน้ำนองรถทารา อาไข่ก็ละเต็มตัวเต็มตัวผัวก็ ไม่มา น่าอายละใครหน้าแม่ปูจ้าเป็นดารากลางแดงผมจนอายุไว้มาเฮ้ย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  อาสิ้นสุดละกันละเทียน้องมีผัวใหม่ไปนา ไม่ดอกทองมา ให้ทานละเมื่อนุ่นบุญแรง อาแม่นางไก่ลง อาจารย์ตรงละวังจะต้องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแรงเลยน้อยเดินตามซอยโซ โต เอาเฮ้ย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 โอ้โหสุดยอด อาตินตุลกันละเทียอาน้องมีละผัวไม่ละไปนะ ไม่ดอกทอง ให้ทานไม่ละนุนบุญแรง อาแม่นางไก่ลง อาจากตรงละวังจะส่องแสงอาถูกกินจนสิ้นแรงแรงเลยน้อยเดินตามซอยโตโต อา ยาวไปยาวไป ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับในโอกาสในรอบนี้กันด้วยนะครับนะเรียกว่าหนาแน่นหนาตากันเลยทีเดียวนะครับกับบทเพลงที่แนะนำขึ้นมาด้วยนะครับนะจัดกันให้ในรอบที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไทยดำลำพันธ์นะฮักบ่าวอีสานใต้นะครับหรือว่า
ครับ อ่ะฮะ ครับ แล้วก็ ลิ้นจี่
ลิ้นจี่กันด้วยนั่นเองนะครับนะขอกันมาก็จัดกันให้เลยจัดกันให้เลยนะครับนะตามคำแนะนำกันด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบถัดไปเรียกว่าขออนุญาตเบรกความสุขทางด้านของ
ครับ
FC น้องๆนำสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะกับแฟนคลับหลายท่านที่เดินทางกันมาด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวรอบต่อไปขอเป็นรอบพิเศษสักนิดนึง
ครับ อ่า
นะครับน่าเรียกว่าเป็นรอบของเฉพาะเจ้าหน้าที่นะของเรือนจำนั่นเองนะครับนั่นหนึ่งรอบในรอบถัดไปนี้ด้วยนะครับยังไงตอนนี้เตรียมความพร้อมไว้ได้เลยเตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะครับนะหรือว่าท่านใดพร้อมแล้วขึ้นมาด้านบนเวทีกันมารอกันก่อนได้เลยเพราะว่าก่อนที่เราจะปล่อยในรอบนี้นะครับ
ครับ
เราขออนุญาตเชิญก่อนแล้วกันนะครับทางด้านของหมวดบอยนะครับวรวิทย์นะท่านหมวดวรวิทย์นะครับหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการนะครับบอกว่าขึ้นมาให้ทิปน้องๆนางรำขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
อ่า อ่า
นะครับ
พี่คุณครับ
ครับผม
ขอถามหมวดบอยสักนิดหนึ่งครับ
ถามว่า
พอจะเหลือให้นักดนตรีบ้างไหมครับ
โอ้โห พอจะเหลือให้นักดนตรีบ้างไหม
อ่า ครับผม
ถ้าปกติมา
อ๋อมีมี
มีเหรอ
ยกมือ อ๋อ
ไม่เขาขอจากเราหรือเปล่า
เออ
เขาฝักรู้ว่าของเขาไม่พอหรือเปล่า
ผมขอสัก20ก็ยังดีครับผม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับนะครับทางด้านของหมวดบอยนะหมวดบอยนะครับนะขออนุญาตเรียกหมวดบอยแล้วกันเนาะนะครับขึ้นมาเลยนะครับเรียกว่านำทีมงานของท่านขึ้นมาเลยเพราะว่ารอบถัดไปเป็นรอบพิเศษด้วย
ครับ อ่า
นะเป็นรอบพิเศษด้วยนะครับหมาว่าบอกว่าขอ
ร่วมสมัยอ่า
นะครับเน้นร่วมสมัยให้สักชุดหนึ่งได้เลยได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราจัดกันให้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับหมวดบอยขึ้นมาเลยนะมีทีมงานเพิ่มเติมมาก็เพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะเพราะว่าโอ้โหวันนี้นี่นางรำ3ทีมงานนี่เกือบ50ชีวิตได้
ครับ ครับผมเดี๋ยวผมขอพี่คุณครับ
นะเกือบจะ 50 ชีวิตได้ ครับผม
ผมขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อครับเอาเราเป็นนางรำกับเขาด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่น้องน็อตน้องน็อตเดี๋ยวนี้เอา
เอ้า เอาอีกแล้วแหมเหมือนตอนถ่ายรูปเมื่อกี้กูเลย
เออ
ออกผิดช็อตตลอดเลยเราเนี่ย นะครับ
อ๋อเขาหยอกเล่นครับเป็นมุกเฉย
ขอขอบคุณนะครับ ให้อาหารได้นะครับจุดนี้ก็ให้อาหารได้นะครับ
ๆอ่า
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมขอโทษขอโทษ
อ่า ขอบคุณครับผม
นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ นะครับ แล้วหมวดบอยอยู่ไหนครับเนี่ย ขออนุญาต
นี่ คน
ไหนนะ
ใส่แว่นนี่คน
น้องน็อตครับน้องน็อตครับ เรานี่ตัวขายจริงๆเลย
เออ
นะครับ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน็อตทักทายกับแฟนคลับสักนิดนึงแล้วกัน
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
อ่า ไป พวกเรากลับบ้านเถอะ
ตกใจ <laughs> ขอบคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมที่เอ็นดูน้องน็อตขอบคุณมากๆครับ
เออ
ถ้าเราออกมาขนาดนี้กูไม่ต้องออก
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมหมวดเบียร์หรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะ
เราลืมหมวดเบียร์หรือเปล่าเนี่ย
หมวดเบียร์อ๋อหมวด
ไอ้หมวดบอยหมวดบอยไปเปลี่ยนชื่อเขาแล้ว
บอยอ๋อ ผมก็นึกว่ามีสองคน
อ่ะหมวดบอยขึ้นมาแจกรางวัลหรือยังครับผม
ครับผมขึ้นมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ครับผม
แจกรางวัลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
เอาเขาแจกรางวัลไปแล้วหรือยังเอ่ย อ๋อโอเคโอเคไม่รอหมวดบอยแล้วเจ้าหน้าที่มีเพิ่มไหมครับรอบนี้พิเศษของเจ้าหน้าที่
อ๋อ
อ๋อของลาลาบินด้วยนะฮะไม่ได้เล่นกันอยู่เดี๋ยวทดแทนบทเพลงอื่นให้แล้วกันเนาะ
อ่า ครับ
อ่ะรอบนี้พิเศษเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เรียนเชิญเลยนะครับนั่นหนึ่งรอบในตรงนี้นะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับจัดให้นักสี่ผลงานเพลงแล้วกันในรอบตรงนี้กันแล้วกันครับ
ขอเสียงที่จะให้เจ้าหน้าที่เรือนจำในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนโสดคนโสดส่งเสียงหนึ่งทีจ้า
สวยใจใจสองแม่อ้างนางลา อาตกนากับใส่แค่แผ่นบ้านสวยเหลือเกินอยากได้เสียแม่เจ้าที่มีโดนดีก็ขอได้ดีก็พูดได้ใจ อาส่วนของ อกเอวเอ้ยอาลังงานมา ทำดี สองวาสนาของไอ้นันนาได้ไปคนดีฉันมีคงบ่นอทางนี้ที่ได้อายนี้ทุกวันรัก
ร้องได้ช่วยกัน
ยอมดวงใจได้เกิดความรักพี่ได้ อาพี่จะขอสัญญาจะ แก้วตาฉันเชียร์มาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้หรอกนะคนดี เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาช่วงนี้ขอสแกนหน่อยสแกนหน่อย
สแกนเหรอ คนละสแกน โอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าเจ้าหน้าที่นี่เขาสวยกันทุกคนเลย
โอ้โหน่ารักทุกคนเลย ขอบคุณครับผม
ตอนนี้คนโสดร้องได้ช่วยกันดังๆมาขอบคุณครับ หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมใจ
ไม่ยอมใจ
ว่าหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้เมื่อสา ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอา ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมใจ
ไม่ยอมใจ
ว่าหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้เมื่อสา ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอา
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม อาพี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจะเชียร์มาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้หรอกนะคนดีอายุยากับเป็นละแม่ไม้มาเป็นเมีย นะไอ้ยอดยายี
ขอบคุณขอบคุณที่รางวัลน้ำใจในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ครับผม ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่ๆที่นี่ท่านใดมีเพื่อนเจ้าชู้ส่งเสียงดังๆได้ทีจ้า หัวพี่สวัสดีครับ
ผมขอผู้ช่วยสักคนหนึ่งได้ไหมครับ น่ารักจริงๆเลย
ชวนฟังให้เรามีพลัง หวั่นไหว อารมณ์ผ่านมาละไม่นานก็ผ่านไป อีกไม่ช้าเราคงต้องจากลาแต่รู้ว่าคงไม่นานลาลา ก็ขอลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก 5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา ที่ใส่แค่พากันเราจะลาจากไป ถ้าได้ผมสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครเอามารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมเก็บน้ำตาเขาและจะไม่ทำให้ฉันให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทรมานใจเลยนะฉันไม่ต้องบอกกันแล้ววันนี้เธออยู่ไหนฉันไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันบอกกับใจและฉันพร้อมที่รับฟังถ้าเธอคงจะ ถ้า โอ้โห แค่นี้พอ ชวนฟังเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหวเอาว่าผ่านมาละไม่ละนานละก็ละผ่านไป อีกหนึ่งปีสามเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าคนเราเฮ้ยอยากให้อยากลา ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา เดี๋ยวจะพาชูมือชูมือพาเอาถ้าได้ผมสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครเอามารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมเก็บน้ำตาเขาและจะไม่ว่าเอาทูเอาว่าชูเราไม่ต้องมาทรมานใจเลยนะฉันไม่ต้องบอกกันแล้ววันนี้เธออยู่ไหนฉันไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันทำด้วยใจและฉันพร้อมที่รับฟังถ้าได้ผมสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครละมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมเก็บน้ำตาเขาและจะไม่ทำให้เธอต้องหนักใจเราไม่ต้องมาทรมานใจเลยนะฉันไม่ต้องบอกกันแล้ววันนี้และเธออยู่ไหนฉันไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันทำด้วยใจและฉันพร้อมที่รับฟังถ้าเธอคงต้อง ช่วงนี้ทีมงานเจ้าหน้าที่ส่งเสียงว่าอีกสักหนึ่งทีจ้า โอ้โหน่ารักเหลือเกิน ทีนี้ขอขึ้นมาจัดให้ตามมาขอด้วยแล้วกันนะจ๊ะยายแรมยายแรมจ้า ป้า
ชีวิตนี่แหละนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยาวนาน ตั้งเล่าความหลังยังจำยังสู้ทนทำเก็บงำหลายปี ก็ได้รักก็ยังมีจังหวะดี สายก็มี ก็ดี สตา โอ้
เอาช่วงนี้เซิร์งเซิร์งเซิร์งกันไปเลย
โอ้โห หน้าตาดีไม่พอ เอวดีด้วย
เอาช่วงนี้เป็นยังไงพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนในตรงนี้ดูแลกันนะครับผมพักควยเจ๊งจ้ามา เธ จะไปอยู่กรุงอยู่บ้านตัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปที่วันไหวเลยจริงๆตัวเธอลืมคนกันเองตัวเธอจะลืมไม่เธอเลยมองเช็คกับเพลงซองไปอยู่กรุงฟ้ามาแล้วมีจดหมายมาให้หนึ่งห่อเอาไปอยู่กรุงได้ดีอารมณ์ใจจริงลงมาดอกชูโรแล้วมันหน้าโลรางวัลที่มาชิกนั่นคือโฟฮักโกไอเจฮักโกฮักโกไอเจฮักโกฮักโกไอเจ คนดูนี่ลุงสองคนละมาฉันละไอเจงโจเลยก็ตายน้องเองเขาเอาถือป้าเชงแป๊ะแป๊ะตัวเดียวฮักโขฮักโขฮักโขไอเจฮักโขฮักโขไอเจวันนี้เธอกลับมาดูวันหน้าก็เลยปักเพลงเมื่อปักในวันนี้แล้วก็มีดนตรีและก็มีเสียงเพลงเมื่อสมัยว่างเพลงโคตาตาถูกกันยังจะเพลงตัวเดียวฮักโขฮักโขฮักโขไอเจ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  เธอจะไปอยู่กรุงอยู่บ้านหัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปที่วันไหวเลยจริงๆตัวเธอลืมคนกันเองตัวเธอจะลืมไม่ใช่แล้วมองเช็คกับเพลงซองไปอยู่กรุงฟ้ามาแล้วมีดอกไม้น้อยคุณพ่อเอาไปอยู่กรุงได้ดีลงใจที่อยู่มาดอกชูโรแล้วมันหน้าโลรางวัลที่มาที่นั่นคือโคฮักโขไอเจฮักโขฮักโขไอเจฮักโขฮักโขไอเจวันนี้เธอกลับมาอยู่บ้านน้าก็เลยฟังเพลงคือออกแต่วันนี้แล้วก็มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมื่อสมัยว่างเพลงโคตาตาถูกกันเองจะแพ้เลยฮักโขฮักโขฮักโขไอเจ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 ฮัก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